ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ วัดพระธรรมกายและพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเป็นของจริงที่ดีจริงที่แท้จริงเป็นเพชรเม็ดงามของวงการพระพุทธศาสนาและจะขยายพระพุทธศาสนาออกไปทั่วโลก Ai Channel ประจำวันนี้นะครับวันที่ 1 ตุลาคม 2559 เป็นตอนที่ 106 แล้วนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้ทักบอกว่า ผมไม่ควรใส่หมวกนะครับเพราะฉะนั้น Ai Channel หลังจากนี้เป็นต้นไปจะไม่สวมหมวกแล้วนะครับเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าคนสวมหมวกดูแล้วไม่น่าไว้ใจไม่น่าเชื่อถือดูเป็นคนลึกลับเพราะฉะนั้นผมก็จะเชื่อผู้ใหญ่นะครับจะไม่สวมหมวกในการจัดรายการอีกต่อไป Ai Channel นะครับเป็น สโลแกนที่บอกว่ามีแต่ข้อมูลที่เป็นจริงจากพิธีกรที่จริงใจนะครับวันนี้จะขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเรื่องหนึ่งซึ่ง เมื่อผมพูดถึงเรื่องนี้พี่น้องหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็จะบอกว่าไม่อยากให้พูดถึงเรื่องนี้เพราะจะทำให้เกิดความเกลียดชังกันหรือ ทำให้เกิดความแตกแยกและบางคนก็กล่าวหาว่าคุณไอในฐานะที่คุณเป็น คนวัดพระธรรมกายเนี่ยคุณกำลังหาพวกหรือเปล่าวัดพระธรรมกายกำลังถูกข้อหากำลังถูกตรวจสอบการมาพูดถึงเรื่องนี้เป็นการหาพวกหรือเปล่า ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องอะไร ติดตามกันต่อนะครับเหตุบ้านการเมืองวันนี้นะครับที่กำลังร้อนแรงและกำลังระอุนะครับ ก็คือเรื่องของ DSI ซึ่งตับแตกกันยังไม่จบและก็ยิ่งบานยิ่งบานไม่หุบนะครับจนผมต้องขอใช้คำว่า DSI กำลังโดนสึนามิถล่มนะครับและจะจบแบบไหนยังไงความน่าเชื่อถือซึ่งตอนนี้แทบจะไม่เหลือจะฟื้นฟูขึ้นมาได้หรือไม่เพราะไม่ว่าจะชี้แจงยังไงแบบไหนก็ ไม่ค่อยมีใครเชื่อนะครับ ส่วนเรื่องของท่านพลเอกปรีชาจันทร์โอชาซึ่งเป็นน้องชายของท่าน นายกลุงตู่นะครับ ลูกชายของท่านก็ได้ถูกคนกลุ่มหนึ่งขุดคุยและก็ไป ยื่นร้องเรียนที่ปปช.นะครับก็จะออกมาในรูปไหนยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับ นอกนั้นข่าวต่างๆก็ล้วนแล้วแต่เป็นข่าวไม่ดีนะครับที่วัดพระธรรมกายก็ยังคง จัดกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับทางศาสนาเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะครับที่หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์นะครับเจดีย์ที่มีพระพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์นะครับ มีการพิมพ์พระมีการสวดมนต์มีการ ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา มีการทำพิธีบุพเพตพลีเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ มีกิจกรรมดีๆเยอะแยะ และผมเองก็ได้จัดตักบาตรพระ รอบๆนะครับ เพื่อที่จะนำข้าวสารอาหารแห้งไปถวายให้กับพระและคนที่เดือดร้อนใน4จังหวัดภาคใต้และผู้ที่ประสบภัยพิบัติทั่วประเทศนะครับ ก็ขอเอาบุญต่างๆที่ได้ร่วมกันทำเนี่ยมาฝากพี่น้องทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาเข้าสู่ประเด็นซึ่งผมอยากจะนำเสนอและอยากจะมาอธิบาย นั่นก็คือเรื่องของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับ ผมเสนอเรื่องของพี่น้องมุสลิมในหลายๆตอนเนี่ยในแง่มุมของการที่พี่น้องมุสลิมมีการบุกรุก มีการรุกราน มีการทำลาย มีการบดขยี้ต่อพระพุทธศาสนา แต่ผมไม่ได้หมายถึงว่าพี่น้องมุสลิมทั้งในประเทศไทยและในโลกนี้จะเป็นคนไม่ดีนะครับ ผมเคยเรียนที่ปัตตานีและผมเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ผมคลุกคลีและก็คุ้นเคยกับพี่น้องมุสลิมมาเป็นเวลานาน ประเทศไทยของเราก็มีศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาต่างๆอยู่กันมาอย่างเนิ่นนาน อยู่กันอย่างสงบ อยู่กันอย่างสามัคคีและมีความสุขก็ไม่เคยมีปัญหา แต่ทำไมยุคนี้ถึงมีปัญหา นั่นนะสิครับ เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าผมพูดถึงพี่น้องมุสลิมบางคนบางกลุ่มบางส่วนและน่าจะเป็นเพียงส่วนน้อยที่หัวรุนแรงและก่อเหตุไม่เว้นแต่ละวันและยังคิดที่จะครอบครองประเทศไทยโดยเปลี่ยนจากศาสนาพุทธให้เป็นศาสนาอิสลามตามหลักฐานที่เคยหลุดรอดออกมาจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ผมพูดเพียงแค่พี่น้องส่วนนี้เท่านั้นเองนะครับและยังยืนยันว่าพี่น้องมุสลิมส่วนใหญ่และผมก็มีเพื่อนเยอะแยะเนี่ยเป็นพี่น้องที่มีนิสัยดีมีความทะเลนมีความสนุกสนานเฮฮาและเป็นคนที่นิสัยดีเหมือนกับคนไทยพุทธทั่วไปผมขอยืนยัน แต่เราจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าโจรไอซิสหรือโจร IS ซึ่งอาละวาดอยู่ทั่วโลกหลังจากที่หมดยุคของอุสมาบินลาเดนก็เป็นอิสลามและสร้างความเดือดร้อนสร้างความโกลาหล ฆ่าฆ่าฆ่าให้กับ พี่น้องชาวยุโรปเยอะแยะมากมายจนหลายประเทศต้องต่อต้านพี่น้องมุสลิมสั่งห้ามพี่น้องมุสลิมเข้าประเทศบางประเทศเช่นฝรั่งเศสตอนนี้กำลังสั่งห้ามไม่ให้ผู้หญิงชาวมุสลิมสวม ชุดที่คลุมหน้าเพราะว่ามีโจรซึ่งเป็นมุสลิมใช้ชุดนี้ในการมาก่อวินาศกรรมก่อวินาศภัยเยอะแยะนี่แหละครับนี่คือความจริงซึ่งผมไม่พูดทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว และประเทศไทยนะครับภัยจากโจรใต้และเป็นโจรชาวมุสลิมเนี่ยก็อาละวาดทำร้ายฆ่าพระฆ่าทหารฆ่าตำรวจฆ่าคุณครูฆ่าพี่น้องชาวพุทธหรือแม้กระทั่งพี่น้องมุสลิมกันเองเนี่ยต่อเนื่องกันมา10 กว่าปีแล้วนะครับจนบัดนี้ก็ยังไม่เคยหยุดหย่อนวันนี้ก็ยังวางระเบิดที่ปัตตานียังฆ่ากันอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสแล้วนี่คือเรื่องจริงหรือเปล่าล่ะครับ เรื่องจริง ฆ่าจนพี่น้องชาวพุทธอพยพออกจาก4จังหวัดภาคใต้กันยกใหญ่เขาต้องทิ้งเรือกสวนไร่นาสวนมะพร้าวสวนลองกองสวนยาง ซึ่งกว่าจะสร้างสวนเหล่านั้นได้เลือดตาแทบกระเด็น แต่วันนี้ต้องทิ้งมาเพื่อรักษาชีวิตให้รอดไปอยู่ตามภาคต่างๆผมมีญาติที่อยู่ใน4จังหวัดภาคใต้ต้องทิ้งเรือกสวนไร่นาอพยพหนีเอาชีวิตรอดหนีโจรใต้กันมามันก็คือเรื่องจริง ผมใส่ร้ายตรงไหนครับ จาก4จังหวัดภาคใต้ก็เริ่มที่จะบุกรุกขึ้นมายังภาคต่างๆมาในรูปแบบต่างๆก็คือเรื่องจริง ใช้เงินมหาศาล ได้ข่าวว่ามาจากทางฝั่งตะวันออกกลางทุ่มเงินมหาศาลซื้อสื่อมวลชนในประเทศไทยซึ่งไม่มีจรรยาบรรณ ออกข่าวทำลายพระพุทธศาสนา โจมตีพระสงฆ์ ซึ่งเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหลายรูปหลายองค์ สร้างความเสื่อมเสียสร้างชื่อเสียงที่ไม่ดีต่อพระพุทธศาสนายิ่งโดยเฉพาะใกล้จะถึงช่วงที่มีการทอดกฐินจะมีข่าวเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่ไม่ดีออกมาเยอะแยะมากมายแต่ไม่เคยมีสื่อโจมตีโต๊ะอิหมัมไม่เคยมีสื่อโจมตีมัสยิดเลยพี่น้องเคยเห็นไหมครับนี่คือกลยุทธ์ นอกจากนี้ยังทุ่มเงินมหาศาลเพื่อซื้อผู้หลักผู้ใหญ่แถวภาคเหนือเพื่อที่จะเปิดนิคมอุตสาหกรรม อาหารฮาลาลที่ดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ได้ข่าวว่ารับเงินกันมาเยอะ จนคณะสงฆ์จนชาวบ้านทนไม่ไหวต้องไปต่อต้านเพราะไม่อยากให้เกิดจังหวัดปัตตานีขึ้นมาใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่นี่ก็คือเรื่องจริง ผมพูดผิดตรงไหนครับ มัสยิดกลางหลายหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นทางนครศรีธรรมราชหาดใหญ่สกลนครนครพนมหลายหลายจังหวัดแม้กระทั่งภูเก็ตใช้งบก่อสร้างแต่ละมัสยิดเป็นร้อยล้านเนี่ย ก็ใช้เงินของอบจ.อบต.เป็นเงินของพี่น้องชาวพุทธเป็นเงินของราชการ แล้วพี่น้องมุสลิมเหล่านั้นทำได้ยังไง ผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไง ล่าสุดนะครับ ได้ข่าวว่ารัฐบาลอนุมัติเงิน 47,000 ล้านบาท พี่น้องฟังไม่ผิดละครับ 47,000 ล้านบาท เพื่อซื้อหนี้เน่าของธนาคารอิสลาม ไม่พอนะครับ อีก 2,500 ล้านบาททุ่มลงไปในธนาคารอิสลามเพื่อฟื้นฟูกิจการของธนาคารอิสลาม แต่กับวัด ตัดงบ ตรวจสอบบัญชีของพระ ตรวจสอบบัญชีของวัดต่างๆโดยใช้พี่น้องทหารซึ่งรับคำสั่งมาเนี่ยไปขอตรวจสอบ จับพระที่บุกรุกป่าสงวน ทุบวัดที่อยู่ในเขตพื้นที่อุทยาน ตั้งข้อหาพระ แตกต่างกันไหมครับ หดหู่ไหมครับ งบต่างๆที่เคยสนับสนุนกิจการของชาวพุทธตัดเกลี้ยง รัฐบาลรู้ไหมครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองรู้ไหมครับ ผมไม่ได้พูดเพื่อให้เกิดความแตกแยกแต่มันคือเรื่องจริงการขับเคลื่อนของพี่น้องมุสลิมกลุ่มนี้ได้รับเงินสนับสนุนมาจากทางตะวันออกกลาง เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยหรือเปล่าครับจากศาสนาพุทธให้เป็นศาสนาอิสลามภายใน10 ปีจริงหรือเปล่าครับ ช่วยตอบหน่อย ถ้าไม่จริงทำไมต้องบดขยี้ทำไมต้องรุกรานทำไมต้องรังแกชาวพุทธกันขนาดนี้ โต๊ะอิหม่ามไม่เคยมีข่าว มัสยิดไม่เคยโดนตรวจสอบ นี่คือเรื่องจริง นอกจากนี้นะครับ ยังมีการพยายามจะบรรจุศาสนาอิสลามเข้าไปในหลักสูตรการเรียนการสอนให้เด็กนักเรียนไทยทุกคนได้เรียน เรื่องจริงหรือเปล่าครับ ถ้าพี่น้องมุสลิม หรือชาวอิสลามจะมีการขยายศาสนาในประเทศไทยแบบปกติ ทำอย่างนุ่มนวลสร้างความศรัทธา ก็ไม่มีใครว่าอะไรเพราะเป็นสิทธิ์เพราะชาวพุทธหรือแม้กระทั่งวัดพระธรรมกายก็ไปขยายศาสนาที่ประเทศมุสลิมไปขยายศาสนาที่ต่างถิ่นก็มากมายเป็นเรื่องปกติแต่ขอให้เป็นเรื่องของความนุ่มนวลเรื่องของการไปสร้างความศรัทธาแต่พี่น้องมุสลิมในประเทศไทยใช้กฎหมายของประเทศไทยในการรังแกพระพุทธศาสนาใช้เงินซื้อสื่อเพื่อทำลายพระพุทธศาสนาใช้เงินติดสินบนข้าราชการผู้ใหญ่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับศาสนาตัวเองที่จะทำลายพระพุทธศาสนา แล้วผมจะยอมได้ยังไงชาวพุทธจะยอมได้ยังไงลูกศิษย์ลูกหาของวัดพระธรรมกายจะยอมได้ยังไง นี่คือสาเหตุที่ผมต้องพูดและพูดเรื่องจริงและไม่ได้รังเกียจไม่ได้เกลียดชังพี่น้องมุสลิมซึ่งเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติ มีคนถามว่าแล้วคุณไอไม่กลัวเหรอพูดเรื่องนี้ผมก็บอกว่าผมไม่กลัว ผมกลัวคนดีผมกลัวคนมีศีลธรรมแต่ผมจะไม่กลัวคนชั่วที่ฆ่าได้แม้กระทั่งพระ ฆ่าได้แม้กระทั่งชาวพุทธที่บริสุทธิ์หรือฆ่าได้แม้กระทั่งพี่น้องมุสลิมที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร คนเราเกิดมาก็ตายทุกคนแหละครับ แต่ถ้าจะต้องตายเพราะเรื่องที่ปกป้องพระพุทธศาสนา ผมก็ยอม เพราะฉะนั้นช่วยเข้าใจให้ตรงกันนะครับว่าผมไม่ได้หาพวกผมไม่ได้รังเกียจผมไม่ได้ที่จะกลั่นแกล้งพี่น้องมุสลิมแต่นำความจริงที่เป็นจริงมาพูดถ้าผมพูดไม่จริงก็เอาข้อมูลเอาหลักฐานมายืนยันกันสิครับว่าพี่น้องมุสลิมหัวรุนแรงไม่เกี่ยวกับโจรใต้ที่ฆ่าพระไม่เกี่ยวกับที่มาบดขยี้พระพุทธศาสนากันในตอนนี้เอาหลักฐานมายืนยันกันสิครับ Ai Channel ประจำวันนี้นำข้อมูลที่เป็นจริง เรื่องจริงมาพูดอาจจะดูดุดันสักหน่อยแต่จำเป็นที่จะต้องอธิบายนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ